คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวมาเตือนภัยค่ะเรื่องนี้ผู้เสียหายอายุเพิ่งสิบแปดปีเองค่ะพี่ก๊อฟแต่ผู้เสียหายเนี่ยเขามีอาชีพขายของที่เป็นของเก่าของสะสมขายออนไลน์
ฮะ อ๋อโอเคโอเค
ทีเนี้ยเวลาติดต่อลูกค้าลูกค้าบางทีก็จะชอบแบบขอดูสินค้าก่อนได้ไหม
เอาก็มันเป็นของเก่าก็ต้องดูก่อนเผื่อของไม่ดีไง
ใช่ไหม ก่อนจะตัดสินใจซื้อแต่อันนี้ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์เลยนะคะเพราะนัดลูกค้าให้มาเจอที่บ้านตัวเอง
เออ อุ๊ย อันนี้สุ่มเสี่ยงแล้ว
อืม
พอบอกอย่างนี้สุ่มเสี่ยงแล้วปกติเขาต้องไปนัดข้างนอกนะ
ใช่ นั่นน่ะสิ
ตามห้างสรรพสินค้าที่คนพลุกพล่านหน่อยมันปลอดภัย
นี่นะมาเจอหน้าบ้านแล้วพอลูกค้ามาลูกค้าจี้เลยบังคับเข้าไปในบ้านและขโมยของในบ้าน
อุ้ย อุ้ยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวลองไปดูภาพนี้ค่ะ นี่นะคะ
โอ้นี่พาเข้าบ้านเลย
พาเข้ามาแบบนี้บ้านอยู่แถวแถวรามอินทรา
โอ้โห
โอ้โหแล้วแบบ
โอ้เสี่ยงเกินไปพี่
เสี่ยงมากเสี่ยงมากแล้วผู้ก่อเหตุเขามากันสองคนไง
หนุ่มฉกรรจ์ใช้คำอย่างนี้เลยดีกว่า
ใช่แล้วตัวผู้เสียหายเขาก็อยู่คนเดียวอ่ะพี่ก๊อฟ
โอ้โห
เนี่ยค่ะ
เขามีอาวุธไหมมิ้ว
มีอาวุธค่ะถึงขั้นแบบเอาปืนมาจี้อะไรอย่างนี้เลยอ่ะแล้วก็บังคับให้เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะคือด้วยความที่ว่าตัวผู้เสียหายบอกว่าเอาจริงอ่ะตอนแรกอ่ะก็ตรวจสอบดูโปรไฟล์ของลูกค้าก่อนนะ
เหรอ อุ้ยปืนเลยเหรอ ครับ
ทีเนี้ยโปรไฟล์ก็ดีดีตอนแรกโปรไฟล์แปลกๆแต่เธอบอกว่าเอาเอาแบบ Facebook จริงมาให้ดูได้ไหม
เออ
อืมทีเนี้ย
ผู้เสียหายอายุสิบแปด
ผู้เสียหายอายุสิบแปด
อ่ะแล้วคนที่มามามาบุกที่บ้านล่ะ ก็ดูวัยรุ่นเท่าๆกันนะ
อืมอืม
โอ้แต่ถึงรุ่นเดียวกันก็เหอะเขามามากกว่า
ใช่ใช่เขามาหลายคนผู้เสียหายอายุสิบแปดใช่
เออ
ทีนี้ค่ะพอ มาถึงบ้านโดนแบบโดนขู่ผลักเข้าไปในบ้าน
ครับ
เอาปืนจ่อเอามีดจี้
โอ้โหมาทั้ง
บังคับให้เดินเข้าไปและปิดประตู
อือหือ ฮะ
บังคับให้ผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำ แล้วปิดประตูแล้วยืนเฝ้าหน้าห้องน้ำเอาไว้เพื่อที่อีกคนนึงจะได้ขโมยของ
จะรื้อของ
ใช่
โอ้โห
คนนึงบังคับให้เจ้าของบ้านอยู่ในห้องน้ำเฝ้าเอาไว้อีกคนนึงรื้อเลยจ้า
ครับ โอ้โหได้อะไรไปบ้างเนี่ย
นาฬิกาสามเรือนเงินสดรองเท้าโอ้โหแล้วเป็นยี่ห้อดังๆ
โอ
แล้วก็เป็น้ของวินเทจของเก่าของสะสม
ฮะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันรวมมูลค่าความเสียหาย หกหมื่น บาท
โอ้โห
คนร้ายพอได้ของไปแล้วนะคะ
ครับ
ขู่เจ้าของบ้านที่เป็นผู้เสียหายอะค่ะบอกว่า
โอ้
ถ้าไม่อยากตายนะให้อยู่ข้างในไปก่อนอย่าเพิ่งออกมา แล้วมีทั้งปืนมีทั้งมีดอ่ะคนร้ายอ่ะเป็นเราเราก็กลัวเราก็ไม่กล้าออกมานะคะทีเนี้ยตัวผู้เสียหายบอกว่าพอได้ยินเสียงคนร้ายออกไปจากบ้านเธอถึงจะเอ่อออกมาจากบ้านออกมาจากห้องน้ำที่โดนขังเอาไว้ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาดูว่าอะไรหายไปบ้างแล้วก็โทรแจ้งตำรวจสน.บางเขนนะคะเธอก็เลยบอกว่าอันนี้ก็อยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์
จริง เออ ครับ ๆ อื
ให้คนที่ขายของออนไลน์หรือว่าเวลาจะนัดเจอใครที่เราไม่รู้จักมาก่อนเลยอะค่ะอย่ามานัดที่บ้านมันเสี่ยงมากจริงๆนะคะแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วแต่ปัญหาคือยังจับคนร้ายไม่ได้เลยนะคะยังจับคนร้ายไม่ได้แต่จริง
ม โอ้โฮ เหตุเพิ่งเกิดใช่ไหม สิบสองกุมภาพันธ์
ใช่สิบสองกุมภาพันธ์นี้เองค่ะแต่ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้ก็น่าจะพอรู้รูปพรรณสันฐานของคนร้าย
อืม อันนี้ทะเบียนรถจริงหรือเปล่า?
เห็นรถของคนร้ายซึ่งก็หวังว่าตำรวจน่าจะจับตัวคนร้ายได้เร็วๆนี้เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นนะคะเมื่อสองวันก่อน
ครับ อืม
แถวแถวรามอินทราอืม
โอ้โฮ
อ่ะต้องเตือนกัน
ฮึกเหิมมาก ใช้คำนี้
ใช่ค่ะ
อื้อฮือ เกินไป ๆ
อืม
เอา คุณผู้ชมครับ ผมพาไปดูความน่ารักน่าชังของสุนัขตัวหนึ่งดีกว่า
อืม
ปกติแล้วเนี่ยน้องสุนัขเขาก็จะมีหนึ่งอาการที่ส่วนใหญ่จะเป็นกันก็คือว่าคันปาก
อืม
อยากจะแทะตรงนั้น อยากจะแทะตรงนี้ มันหมั่นเคี้ยวเหลือเกินประมาณอย่างนี้นะ
อืม
เขาก็เลือกแทะกันไปเรื่อยๆฮะ ส่วนใหญ่จะโดนกันถ้าเกิดว่าน้องแบบว่าเขาเรียกว่าปากบอลหน่อยนะ ก็โซฟา
อืม อืม
โซฟานี่หนักสุดแหละ
รองเท้า
อ่ะรองเท้า มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม
อืมกระเป๋าเสื้อผ้า
เออ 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 แต่ว่าเราก็แทะหมดเลยนะ
แทะหมดทุกอย่าง
แต่สิ่งนี้สิฮะ ไม่น่าเชื่อฮะ ว่าน้องจะแทะ
อืม
เอาลองดูฮะ น้องแทะอะไรเชิญครับ คุณผู้ชมครับ น้องชื่อว่าไส้อั่วฮะ น้องแทะนี่ฮะสร้อยพระนะฮะ น้องน่าจะเป็นเซียนพระเราเดากันอย่างนี้
ค่ะ
น้องน่าจะเช็คแหละ พระผงด้วย ผงแท้ไหม
แล้วหลุดออกมาแบบนี้เลยอะ
ผงเก่าไหม ครับผม โอ้ต้องบอกเลยว่าน้องแสบจริงๆ เจ้าของนะครับ เห็นตอนเช้า หัวใจแทบวาย
อืม
นะฮะเขาเอามาโพสต์ลง ติ๊กต็อก ฮะ บอกว่าน้องคนนี้นะครับ ชื่อว่าน้องไส้อั่ว เป็นสุนัขพันธุ์ดัชชุนนะฮะ พันธุ์ไส้กรอกที่เราคุ้นเคยกันตัวยาวๆหน่อย ขาจะสั้นๆนะครับ น้องเนี่ยคือเอาพระเลี่ยมทองไปแทะในช่วงตีสอง กำลังหลับ เจ้าของบอกกำลังหลับเพลินๆ เสียงอะไรนะกอบเก็บกอบเก็บเงีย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 บกอบเก็บกอบเก็บลืมตามาดู
อืม
โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของฉัน
หลุดเข้าคอเจ้าไส้อั่วไปบ้างเปล่าไม่รู้
ไม่รู้หลุดหรือเปล่า ถ้าหลุดไปก็กลายเป็นหมาศักดิ์สิทธิ์เลยอะ
ใช่ <chuckles>
เอ อ นะฮะ เนี่ยนะฮะ เจ้าของเขาบอกนะครับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย เจ้าไส้อั่วเนี่ยวีรกรรมก็ไม่ธรรมดานะ ก่อนหน้านี้นะฮะ
อืม
พวกสายชาร์จต่างๆเนี่ย ผ่านน้องมาหมดแล้ว
อื
น้องเช็คมาให้เพียบเช็คเต็มที่นะฮะแล้วก็เวลาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเนี่ยน้องก็จะดูแลเรื่องความสะอาดให้
ค่ะ
น้องจะดูเลยสะอาดจริงไหมถ้าสะอาดจริงต้องปัสสาวะได้
อืม
น้องปัสสาวะให้เลยนะครับ <laughs> เช็คให้ก่อนว่าสะอาดจริงไหมเออนะสุดยอดเลยนะฮะแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่แสบมากๆที่เขาเล่าก็คือว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งฮะน้องเนี่ย
อา
จะบอกว่าน้องแกล้งก็ใช้คำนี้ได้นะน้องเนี่ยเข้าไปอยู่ในผ้าห่มฮะแล้วร้องแบบขอความช่วยเหลือจริงจังมากร้องแบบโอ้ฉันออกไม่ได้ช่วยฉันทีช่วยฉันทีสุดท้ายพอไปเปิดปุ๊บน้องทำหน้าแบบว่าแป้นแลนแล้วค่อยๆเดินออกมา
อา น้อง drama
น้องดำมา
ทำการแสดง
ไส้อั่ว
เออ
ลูกเอ้ยหนูเป็นเซียนพระเหรอลูกเอ้ยนี่แล้วพระพ่อน่ะไม่รู้แพงหรือเปล่านะลูกเออเดี๋ยวพระพ่อจะเสียราคานะลูกนะ
ก็สุนัขซนแปลว่าสุนัขฉลาด
อืมแต่นี่ฉลาดไปหน่อยอะ
<chuckles>
<laughs> ถึงขั้นเช็คพระแล้วอะ
เขาเลือกด้วยว่าเขาจะแทะอะไรดี
นั่นน่ะสิเออ
เลือกแล้ว
ทองบิ่นไหมอะ
<chuckles>
<laughs> อ่ะเอาความน่ารักของน้องมาฝากกันครับ
ค่ะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ ใครหิวแล้วอยากจะไปกินอาหารร้านนี้ไหมเอ่ย อยู่ต่างประเทศนะคะ
ครับ
และโอ้โห คนทำอาหารเนี่ยเขาทำอาหารด้วยอารมณ์
เออเออ
เขาใช้อารมณ์ทำอาหาร
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวลองดูแล้วกันค่ะว่าใช้อารมณ์ขนาดไหน
<laughs>
อารมณ์เสีย ใช้อารมณ์ทำอาหาร
อะไร
นี่เขวี้ยงเข้าไปเลย
อ่ะ ทำไมอ่ะ
นี่นี
เออ เออ่เออทำไมอ่ะ
โกรธใครมาหรือเปล่า
เออ
หรือลูกค้าสั่งเมนูยากหรือเปล่า
หรือว่าตอนสั่งแบบไปเยอะไหมเช่นไม่ใส่ไอ้นั่นไม่เอาไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยเปล่า
อืม เลยโมโห นี่
เสียสูตรเขาอะ
ฟาดเข้าไปเลยโอ้โห
โอ้เนี่ยโอ้
ไม่ได้ไม่ใช่ในบ้านเรานะคะ อันนี้ในต่างประเทศแต่สงสัยน่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
เหรอ
เพราะว่าอะไรหลายๆอย่างมันดูคล้ายบ้านเรามากเลยอะค่ะ
เออนี่เออจังหวะเคลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะ
เขาก็เลยว่ากันว่านี่คือร้านอร่อยที่มีชื่อว่าเก็บกดโภชนา
ใครไปตั้งให้เขา
ชาวเน็ต
เก็บกด
ชาวเน็ตเก่งนะ เก็บกดโภชนา
เฮ้ยคุณเก่งมากคุณหัวคุณครีเอทีฟนะ
ร้านนี้เปิดสัปดาห์ละหนึ่งวัน
เออ
เพราะที่เหลือปิดปรับปรุงอุปกรณ์ในร้าน
มันพังเหรอ
มันพังหมด คุณเคาะซะขนาดนั้นค่ะ
เอาจริงนะผมอะไอ้ที่เขาแบบโยนนั่นโยนนี่หน้านิ้วคือขมวดผมไม่ค่อยสงสัยผมสงสัยจังหวะที่เอาเอาตะหลิวไปคนรอบๆกระทะ
เพื่ออะไรใช่ไหม
ใช่
มันไม่ได้เออมันไม่รู้ว่าเพื่ออะไร
มันคืออะไร
แต่พี่ก๊อฟสังเกตไหมว่าเหมือนอุปกรณ์เขาก็จะมีบุบมีบิดมีเบี้ยวนิดหน่อยอะ
แหมคุณแรงขนาดนี้
<laughs>
<laughs> ไม่บุบก็แปลกแล้วมิว
ใช่
โอ
ก็นี่ไงก็เดี๋ยวเนี่ยทำวันเดียว
้
เดี๋ยวก็ปิดปรับปรุง
ที่ที่เขาคนทำไมอ่ะ
เพราะพัง นี่นี่
เออเออ
ลีลา อาจจะขายลีลา
ใช่ใช่
นี่
ใช่
เห็นไหม ลีลาเด็ดบางทีก็ไม่ได้ดูที่รสชาติอะไรสักเท่าไหร่ไปดูลีลาพ่อครัว
หนึ่งเมนูใช้เวลาเท่าไหร่
น่าจะนานพอสมควรเพราะอันนี้เมนูเดียวยังไม่จบเลยอะ
ก็ใช่ไงเสียเวลากับวนอยู่เนี่ย
วนเคาะแบบเออ
วนขอบกระทะเนี่ยวนทำไมอ่ะ
ค่ะอาเชิญชวนไปชิมกันดูนะคะเก็บกดโภชนา
เออ <laughs> ชอบชื่อจังเลย
หาพิกัดเอาเองเพราะไม่รู้อยู่ที่ไหน
ชอบชื่อมากอ้าวไปดูความมีน้ำใจของคนไทยกันหน่อยฮะคนไทยของเราใจดีนะครับเอ่อมีคนมาโพสต์ใน Facebook ชื่อว่าคนโคกรถไถทองคำ Channel นะฮะเขาโพสต์คลิปนี้ฮะลองชมครับ
ไหนน้อง ไปไหนครับ
ครับ
ไปไหนเนี่ย
ไปอุตร
เห็นเดินมาตั้งไกลแล้วฮะ
อุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์
โอ้โห
เรามาจากไหนเนี่ย
อ่าอยุธยาครับพี่
อยุธยา
ไปกับผมไหม ไปลงไปลงตรงพิจิตรก็ได้
ไม่
พี่ไปที่ไหน
ถึงพิจิตรแล้ว
ผมไปถึงพิจิตรแหละ
แล้วทำไมถึงไม่เดินมากันนี้อ่ะกลับบ้านเหรอ
ตัง ตังมันไม่พอค่ารถเหรอครับพี่
แต่ไม่พอค่ารถ
ที่จริงผมไประยองแล้ว มันมีตังค์อยู่ห้าร้อยอะครับ
ไปไปทำงานเหรอ
ไม่ไปงานศพย่า
งานศพย่า
ก็คืออย่างเงี้ยผมนั่งรถตู้จากระยองเข้ากรุงเทพตั้งแต่ร้อยแปดสิบใช่ไหมพี่แล้วผมก็
เออเออ
ต่อรถจากกรุงเทพอะเข้าอยุธยา
ไปไหนน้อง
คนที่ขับรถเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านไปที่จังหวัดพิจิตรนะระหว่างขับไปเนี่ยฮะเขาไปเห็นบริเวณถนนเลี่ยงเมืองที่นครสวรรค์เจอหนุ่มคนนี้เดินเดินอยู่เ
ไปไหนครับ
อืม
ขาก็สงสัยไงคือเห็นสักพักแล้วล่ะ
ค่ะ
จนขับตามมาจนเจอก็เลยถามว่า น้องน้องน้องจะไปไหนอ่ะนะหนุ่มคนนี้บอกว่าไปงานศพของญาติที่ระยองมานะฮะกำลังจะกลับบ้านนะฮะแต่ว่าเขาอะเหลือเงินติดตัวแค่สี่สิบบาท บัตรประชาชนก็หายเขาก็เลยตั้งใจว่าจะเดินเท้าครับคุณผู้ชมครับจากจังหวัดอยุธยากลับบ้านที่ไหนฮะ อุตรดิตถ์ ใจคอดูสิ
อื
รถคันนี้มาเจอพอดีก็เลยแบบว่าอ่ะแสดงความมีน้ำใจฮะก็เลยพาน้องนะครับไปส่งนะฮะขึ้นรถไฟที่จังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็ซื้อตั๋วให้ด้วยเพื่อกลับที่อุตรดิตถ์นั่นเองนะฮะชาวเน็ตก็ชื่นชมกันใหญ่เลยบอกว่าเออน่ารักมากๆคนไทยต้องมีน้ำใจแบบนี้
ม ค่ะ อืม นะคะ
เห็นแล้วมันใจฟู
อ่า
อืม
ชื่นชมพลเมืองดีที่มีน้ำใจนะคะเดี๋ยวเราจะขอทิ้งท้ายด้วยเรื่องราวดีๆกาแฟดีๆค่ะกับกาแฟปรุงสำเร็จแบบ
ครับ ครับ
สามสิบสอง in วัน นะคะใครที่ได้กินต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหอมอร่อยจนไม่อยากเชื่อว่าเป็นกาแฟแบบ สามสิบสอง in วัน ถ้าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไรต้องลองด้วยตัวคุณเองค่ะ
กาแฟฟินดี้นะครับผลิตจากกาแฟอาราบิก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นกาแฟสำหรับผู้ที่ใส่ใจตัวเองนะฮะเพราะว่าเป็นกาแฟ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลฮะไม่มีน้ำตาลครับเพราะว่าใช้สารสกัดจากหญ้าหวานแล้วก็ชูคาโรสนะครับแล้วก็ได้รับเครื่องหมายฮาลาลด้วยพี่น้องชาวมุสลิมหรือใครก็ดื่มได้ฮะ
คุณผู้ชมคะมีสารสกัดจากถั่วขาวด้วยนะคะเห็ดลิ้นจือและผงรังนกค่ะเพียงแค่ฉีกซองเติมน้ำร้อนคนให้เข้ากันเพียงเท่านี้คุณก็จะได้ดื่มด่ำกับรสชาติหอมอร่อยและไม่ทำลายสุขภาพฟินกับรสชาติกาแฟสดแบบซองต้องฟินดี้ค่ะ
วันนี้ครับฟินกว่าเดิมนะครับกับโปรโมชั่นสุดคุ้มฮะซื้อสามกล่องนะฮะแถมฟรีหนึ่งกล่องครับจากราคาปกติ สองพัน บาทครับคุณจ่ายแค่เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะสนใจก็เนี่ยฮะ ไลน์ แอดมาแล้วนะฮะ แอดช็อปมาเนียหรือเบอร์โทรครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ โทรไปได้เลยนะครับ
อย่าลืมนะคะอ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภคดื่มไม่เกินวันละหนึ่งซองค่ะ
เวลาหมดแล้ววันนี้ฮะขอบคุณเสื้อผ้าจาก Common Cool นะครับ
ค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ